สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็มาลุยงานต่อครับ อยู่กับปาตู้เหมือนเดิม ใกล้จะเสร็จแล้วครับ วันนี้น่าจะเสร็จนะตรงนี้ ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงแล้วครับ ปาตู้ไปหาน้ำมันเพิ่งได้ครับ วันนี้ได้ไฮดรอลิกกับน้ำมันเครื่องมา ปาตู้อันนี้ถังละกี่บาทแล้ว
1,020
1,020 บาท แพงไหม
ก็จริงมันแต่ปะเนี่ยเอง
อยู่เมือง 90 ไป 900
980 บาท
ถูกกว่า 40 บาท แล้วน้ำมันล่ะ
น้ำมันไปกลับก็200 300
ทำไมน้ำมันมันลงไม่ใช่เหรอ
ลง 50 ตังค์
เหลือกี่บาท
เหลือ 32 บาท 86 สตางค์
32 86 32
มี 33 ประมาณ
อันนี้ก็ถังละ 600 ปาตู้ต้องซื้อน้ำมัน กี่บาท 10,000 ถึงไหม
อันนี้ 6,600
6,600
ติดหล่อนบัตรหมด
ได้กี่วัน 2 วัน 2 วัน
2 วันที่ไหน ไปกินหมดก็
วันเดียวเนี่ยนะ โอ้โห
เดียว
น้ำมันก็วันละ 6,000 กว่าครับ ปาตู้ต้องหาเงินซื้อน้ำมันทุกวันครับ งานนี้วิ่งไกลด้วยนะ รถดำกินน้ำมันมากครับ วิ่งไกลมาก ได้เที่ยวน้อยด้วยครับ ปาจินก็เพิ่งมา
ខ្លាញ់ធោទេ មានចូលរត់ទេលឹក ខ្លាញ់ចុះไปประมาณ 60,000 ลิตรเลย
ปาจินรู้เวลาครับ ทีมงานเที่ยงทำ
นี่มาไวเกินเลย
วันนี้มาไวเหรอ
วันนี้มาไว เดี๋ยวคนนี้เลย
ทำไมทางเปียก มันสาดหรือเปล่า
ขอกละ
โอ้ มันสาดด้วยดิ เนี่ยฝาแกปิดไม่สนิทเถอะ ใส่เยอะไม่ได้นะเนี่ยมันสาดขึ้นเลย
เออ นี่แต่ซ้อนอย่างนั้นเราซ้อนเลยแต่ซ้อน
ใส่กี่ถัง
ถังเดียวพอวันนี้
ถังเดียว โอ้ พอไหมวิ่งไกลด้วย เดี๋ยวหมดเหมือนปลาถม
ถ้าไม่พอใส่อีกเนาะ
ปลาถมน้ำมันหมดเมื่อวาน ขวางทางเข้าเลยครับ
ปิดงานเลย
ปิดงานเลย
หน่อยก็ปิดงานขวางทางไอ้โจ้ แทมสตาร์ทแชร์ดิ
เนี่ยคันนี้น้ำมันหมดขวางทาง คันอื่นเข้าไม่ได้เลย ไฮดรอลิกครับ เนี่ยโหลด
ไม่ขึ้นอีกลัง
เดี๋ยวนู้นรอใครลง
ทางเราออกมาบ้านไปบ้านที่ไปบ้านเอ๊ะนอก
จำฮุบยังไงจ้ะ ตั้งพิเศษเลย
ปาตู้กี่วันเติมทีหนึ่ง
รำเตราว่าแต่ดะตุกเจริญก็เบอร์มันกระเดาครั้งก็มันเกิดเดแต่กระเดาครั้ง เลย
ถ้าร้อนมากก็รั่วมาก
ដាក់ ជាតិជាតិ
วันนี้เกือบหมดแล้วเนี่ย
ไม่ยุ่มเลย
ยังไม่ขึ้นเลย
แล้วเลย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ยังหมดเลย เรื่องดิ
จะหมดเลย
สงสัยไม่ได้เติมหลายวันแล้วนี่
ปีนกี
หมดเลย
หมดเลย
โอ้หมดถังเลยครับ ได้ครึ่งหลอดพอดี
เกียร์ครับ
หมดเลย รอบนี้ไม่ได้เติมนานครับ เปิดฝา น้ำมันเครื่อง อันนี้ประมาณวันละลิตรได้ไหมนี่
ตี
ไม่ถึง
ลิ
แต่ต้องเช็คทุกวัน ถ้าไม่ขาดก็ไม่ต้องเติม
ได้ ตามมือ
ไทย ราลื่นมกลื่น
เติมน้ำ เอามาเลย ปีนี้ค่าน้ำมันเครื่องกับไฮดรอลิกหมดเยอะแล้วครับ หลายหมื่นแล้ว นะ30,000แล้ว ว้า น้ำก็เติมสามเวลา เช้าเที่ยงเย็น เย็นไม่ต้อง มาดูระบบสตาร์ทครับ ต้องอาศัยรถดำนะ
โอ้เค้นก็เค้นไม่ได้เนาะ
สูตรนี้มาประมาณ 4-5 ปีแล้ว ปาตู้ไม่ยอมซื้อแบตเลยครับ เดี๋ยวเราดูเขาสตาร์ท แชะตึมเลย สตาร์ทง่ายครับ แต่ว่าต้องพ่วงให้นะ มันไม่มีแบตครับ ดับอีกทีก็พักเที่ยงนะ โอ้วันนี้ ลมไปทางนู้นเลยครับ ป่าตู้น่าจะได้รับฝุ่นเต็มๆนะ แล้วแต่วันครับบางวันก็ลมมาทางนี้บางวันก็ไปทางนู้นนะ บางวันก็ไม่มีลมครับ เมื่อวานฝนตกครับแต่ว่าตกไม่ถึงนี่ครับ ตกอยู่ฝั่งหมู่บ้านฝั่งนู้น ฝั่งที่เราไปเทดินนะ แต่ว่าอยู่นี่ก็ตกไม่ถึงครับดินก็นี่ เป็นก้อนๆเลยครับ นี่ครับดูการเวียงหลบฝุ่นของปาตู้ครับ ลมมาทางนี้เขาก็เอามือมาทางนี้ครับ ให้รถถอยมารับฝั่งนี้ ตัวเองจะได้ไม่ต้อง รับฝุ่นนะ แต่ส่วนมากแกก็จะโดนฝุ่นทั้งวันนะนี่ครับ ทั้งควันแมคโครด้วย เพราะว่ารถไม่มีกระจก กระจกหน้ามีครับแต่ว่าแกเปิดขึ้นนะแต่ว่าไอ้ประตูข้างไม่มี ประตูก็อาศัยสายแมสเอานะครับ ผมเคยขับ เจอฝุ่นเยอะๆทีหนึ่งนะครับโอ้โห ไอเกือบเดือนนะไม่หายครับ เนี่ยขับคันนี้แหละ ฝุ่นเข้าหาตัวเต็มๆครับ ไอไม่หยุดเลย โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ อัปเดตหน้างานให้ดูเรื่อยๆครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมไปแล้วครับสวัสดีครับ